วิเคราะห์ที่เด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 เบรนท์ฟอร์ดเปิดรัง Gtech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100%อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888hot เลยครับ ทัพผึ้งพิฆาตลงเตะไปแล้ว 29 นัดเก็บไปได้ 43 คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนน ยังพอมีลุ้นที่จะทำอันดับเพื่อคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลยุโรปนะครับในฤดูกาลหน้าแต่ว่าฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงหลังเริ่มแผ่วลงมาบ้างแล้วนะครับ ลงเตะ 5 เกมหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ล่าสุดบุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับจะยังไม่มีคริสโตเฟอร์ อาเยอร์กับคีนลูอิสพอตเตอร์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บแต่มีข่าวดีเมื่อวิตาลียาเดลและแฟรงค์ออนเยกาหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับและมีลุ้นลงสนามส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนพลพรรคสาริกาดงนะครับลงสนามไปแล้วทั้งหมด 28 นัดเก็บไปได้ 53 แต้ม ยังยึดอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนไว้ได้แบบเหนียวแน่นเลยนะครับเนื่องจากฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงหลังยอดเยี่ยมมากลงเตะ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการชนะ 4 แพ้ 1 และเป็นการเก็บชัยชนะ 4 เกมติดล่าสุดบุกไปถล่มเวสต์แฮม 5-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสภาพทีมก่อนลงทำศึกในแมตช์นี้จะไม่มีตัวรุกสำคัญอย่างมิเกลอาร์เมรอนที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงาน ส่วนในรายของโจวิลล็อกที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจนไม่ได้ลงเล่นในเกมที่แล้วฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าถิ่นยังมีลุ้นในการทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปแต่ถ้าว่าต้องเก็บชัยชนะในบ้านนัดนี้ให้ได้ ส่วนทางด้านทีมเยือนก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาอันดับในการติดกลุ่ม top four ต่อไป บุกมาเล่นนัดนี้หวังคว้าชัยกลับไปเท่านั้นนะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่น ต้องบอกเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดยังเป็นรองฟอร์มในช่วงหลังของพวกเขาแผ่วลงไปพอสมควรนะครับแต่ว่าเกมนี้ได้เล่นในบ้านที่มีเสียงเชียร์หนุนหลัง ก็น่าจะทำให้สู้กับนิวคาสเซิลที่ช่วงหลังฟอร์มร้อนแรงอย่างมาก ได้แบบสนุกสูสีนะครับอยู่ที่ว่าใครจะฉกชิงจังหวะรุกได้ดีกัน ซึ่งดูแล้วสาลิกาดง ที่มีเกมรุกเกมรับแน่นอนกว่าน่าจะบุกมาทำผลงานได้ดีก่อนที่สุดท้ายนะครับจะเฉือนหวิวควักสามแต้มกลับบ้านได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอตจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-2 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ